สวัสดีจ้า วันนี้นะครับอยู่กุ้งตะกร้าเศรษฐีนะครับ อ่า จะมาซื้ออาหารทะเลสดๆไปกินนะครับ ที่นี่เขาทำให้ด้วยนะครับ อ่า จะกี่รายการก็แล้วแต่ก็เสียสามสิบบาท นี่ครับ มีสดๆเยอะ มีปู ปูม้าสดน้ำแข็งห้าร้อยเก้าสิบบาท นะครับ แล้วก็ราคาลดหลั่นมีปูไข่หกร้อยห้าสิบ เอาเท่าไหร่
เอาโลนึง
เอาโลนึงเหรอ สดสด
มันมีปูมันมันมีปูดองปะ
ครับ อันนี้เผาใช่ไหม
อันนี้ขอประทานโทษไซส์ไหนครับคุณพี่
อ่าสี่ร้อยห้าสิบ
สี่ร้อยห้าสิบนะครับ สี่ร้อยห้าสิบหนึ่งโลขอชื่อคุณพี่เลยครับ
เล็กครับ นี่มาดู ปูไข่ดอง ตัวเท่าไหร่ตัวสามร้อย
หกร้อยห้าสิบ
อันนี้ปูไข่อันนี้ปูม้าแช่แข็งอันนี้คือปูเก่าไง
เออ เออ
ล็อกน้ำแข็งเอานี้ไหม ซัมไปจิ๋วเป็นอย่างนี้ เอาครึ่งโลใช่ไหม
เอาสี่ตัว เรากินคนละสองตัว
เออ
ให้เขากินอันนี้ไม่เอาเหรออันนี้ขาหลุดแล้วเห็นปะเน่าแล้ว
เขาไม่มาหยิบให้หรอก อืมใหญ่ดิไม่เล็กไป ใส่นี้ได้ป่ะ เนี่ยพอได้นะ
อืม ก็หอยหวาน ปูลูกค้าทำอะไรหรือเปล่าคะ
ปูนึ่งนะ
เออ
ปูนึ่งครับ
หนึ่งเนาะ
เดี๋ยวอันนี้ยังไม่ได้ชั่งไม่รู้ว่าโล
บอกชื่อนะบอกชื่อแล้ว
เออประมาณเกือบโล
ดูนี่
อันนี้เอาหอยหวานเอาครึ่งโลแล้ว
เห็นไหม พี่ไอ้ตัดตรงตรงตรงน้ำแข็งดิอย่าไปตัด
โอเค
เออแม่งลงไปข้างล่างแม่งจะเน่าแล้ว
เฮ้ยอัดดูหรือเปล่าวะ โอเคอัดถือ
เลือกตัวใหญ่ มานี่อยากเลือกเอง ขออย่าเลือกเองเดี๋ยวจับเอง
เอาไว้วันหลังก็ได้
ก็หลับได้เลย
อันนี้อันนี้โลละแปดร้อยเก้าสิบ ตัวหนึ่งไม่ถึงโล อ๋อ ของเยอะนะ มีแมงดาตัวละสามร้อยห้าสิบ มีกั้งกระดาน แต่เมื่อกี้ที่ซื้อก็เยอะเหมือนกันนะมี ปูมีหอยมีกุ้ง นี่หอยเชลล์ หอยเชลล์โลละสองร้อยแปดสิบ อ๋อเยอะมาก เอาปลาหมึกป่ะ ไม่เอา ปลาหมึกก็มีนะสามร้อย หมึกไข่ อันนั้นเป็นปลากระพงนึ่งซีอิ๊ว
พอแล้วล่ะค่ะ
พอละ อันนี้กุ้งอันนี้กุ้งอะไรครับ
อ๋ออันนี้
กุ้งแม่น้ำป่ะ
แม่น้ำคือร้อย
สี่ร้อยเก้าสิบ เป็นโลหรือเป็นตัว
เป็นโลค่ะ
อ๋อ ก็เจ็ดร้อยหรือสี่ร้อยเก้าสิบสี่ร้อยเก้าสิบ ไม่แพงนะ กุ้งแม่น้ำ ตัวใหญ่เบ้อเลย น่ากินกุ้งใหญ่นะ
มันไม่สด
เออ นี่ดูตัวใหญ่มาก อ๋อมันไม่สดนะฮะมันนิ่มหมดแล้วตัวเท่าฝ่ามือ
หลอก
อันนี้เจ็ดร้อยเก้าสิบไม่ใช่สี่ร้อยเก้าสิบ เนี่ย ตัวใหญ่ๆ แต่ว่ามันมันน็อกน้ำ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 แข็งอะไม่สด อันนี้ก็มี
สี่
ปูทาราบะปูทาราบะตัวใหญ่มากใหญ่เท่าฝ่ามือเลย ครบแล้วล่ะ แล้วก็จะมีหอย หอยแครงแบบแกะแล้วก็มีหอยแมงภู่ เอ่อ อันนี้เป็น หอยหวาน หอยแมงภู่ กุ้งก็จะมีหลายราคา อันนี้กุ้งสามร้อยห้าสิบ อ่า อันนี้ปู อืม ปูไข่แปดร้อยห้าสิบนะโลนึง อันนี้ตัวเล็กหน่อยก็หกร้อยห้าสิบครับ โอ้อันนี้ไซส์เบลอเลยเจ็ดร้อยเก้าสิบ เอ่อพอพอ พอพอกัน วันนั้นที่ไปที่ศรีราชาโลละพันสองมันสองตัวโล ใช่ไหมวันนั้นที่ไปที่ศรีราชามัน มันโลละพันสองใช่ป่ะสองตัวโลใช่ป่ะล่ะตัวละหกร้อยอันนี้
ตัวใหญ่
อันนี้ตัวละโลละเจ็ดร้อยเก้าสิบก็ถือว่าโอเคนี่นี่น่าจะประมาณสามตัวโล แล้วก็มีกุ้งนะไซส์สามร้อยไซส์นี้นี่สามร้อย กุ้งเอาไปแล้ว อันนี้ไซส์สี่ร้อยห้าสิบ นี่ไซส์สี่ร้อยห้าสิบสดๆนะครับ มีหลายไซส์มีหลายไซส์ อันนี้จะเป็นกุ้งสดหมดเลย สองร้อยเจ็ดสิบบาท
เนี่ยนี่ไงนี่ไงมีมีหอย
ฮะ
มีด้วย หอยหวาน
อ๋ออันนี้ก็มีหอยหวานด้วยนะแต่โลละแปดร้อยเก้าสิบเป็นแบบแบบ แบบยังเป็นอยู่ หอยแมงภู่ก็มี ตัวละเจ็ดสิบเก้าบาท ซื้อเสร็จแล้วเราก็มาชั่งนี่นะครับมาชั่ง ชั่งเสร็จแล้วน้องเขาก็จะคิดราคาเราจ่ายเงินเสร็จแล้วก็ไปสั่งทำได้ อันนี้สั่งนึ่งหมดเลยใช่ไหม อันนี้เป็นแบบสำเร็จก็มี นะ ตกลงเอาปะปูดอง ไม่เอา แล้วเขาจ่ายตังค์ตรงนี้นะครับ เนี่ยมาเที่ยวหน้าต้องกินอันนี้ให้ได้ อยากกินน่ะ มาเที่ยวหน้าต้องซื้อกินให้ได้ นี่นะครับ ซื้อไปทั้งหมด หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบ บาท กุ้งหนึ่งโลสี่ร้อยห้าสิบนะครับ แล้วก็ ค่าบริการยี่สิบก็คือค่านึ่งนะครับ จะกี่อย่างก็ยี่สิบบาท ปูม้าซื้อไปโลหนึ่งสามร้อยเก้าสิบ แล้วก็หอยหวานสองร้อยห้าสิบ สามอย่างเองครับ เราซื้อไปสามอย่างเอง นี่ครับ เราก็มารอตรงนี้ รอตรงนี้
โอ้เลยโอ้เลยอ่ะ
นี่ครับมารอตรงนี้ เลือกของใส่ตะกร้านะครับ เลือกของใส่ตะกร้าเสร็จปุ๊บ ก็ชั่งน้ำหนัก ชั่งน้ำหนักเสร็จมาจ่ายตังค์เขาได้บิลอย่างนี้แล้วก็มาจ่ายตังค์จ่ายตังค์เสร็จแล้วก็บอกเขาว่าจะเอานึ่งเอาเผาเอาอะไร เสร็จแล้วปุ๊บจ่ายตังค์เสร็จเรียบร้อยก็มายืนรอตรงนี้ อ่า รอของเดี๋ยวเขาก็จะเรียกประกาศเรียกชื่อเรา แนะนำนะครับอ่าอยู่ อยู่ตรงลำลูกกาคลองสองครับ เป็นสามแยกไฟแดงเลี้ยวซ้ายเข้ามา ถ้ามาจากปากทางนะครับ เอ่อซื้อเสิร์ชหาก็ได้นะครับ กุ้งตะกร้าเศรษฐี เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด ศูนย์ แปด สาม แปด หนึ่ง หนึ่ง นะครับ แนะนำว่าอย่ามาช่วงเย็นนะเพราะช่วงเย็นของจะเหลือน้อย ให้มาช่วงประมาณนี้ครับ สิบเอ็ดโมงถึงบ่ายโมงบ่ายสองเนี่ยครับ คนจะน้อย เพราะว่าเขาจะเริ่มเปิด สิบเอ็ดโมงนะครับ